สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้ นวมรอบเช้าเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนะครับผมจะ บอกมือใหม่แล้วกันนะครับผม มือใหม่ที่อยู่ในกลุ่มนะครับเรื่องการนวมไก่นะครับ การนวมเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ในเรื่องเชิงชนนะครับเลือกเชิงชนนะครับ ครับ ถ้าเราเอาก๋อยถ้าเราเลี้ยงก๋อยนะครับ แล้วไปนวมกับพม่าที่ถอดเก่งๆแล้วมีแข้งหน้านะครับนวมเนี่ยเราโดนเตะตัวเดียวนะครับโดนเตะเลยนะครับผมเพราะว่าเรากัดไม่ได้นะครับกัดไม่ได้แต่พม่ามันจะเสิร์ฟได้นะครับมันจะถอดมันจะโยกมันจะเตะเราได้นะครับ ฉะนั้นต้องนั่งคอยดูดีๆนะครับบางทีโดนเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นพม่าที่มันวิ่งล่อนะครับเออโอเคแบบนั้นดีนะครับแต่ถ้าเป็นไก่โยกลีลาเสิร์ฟแข้งหน้านะครับไก่ก๋อยเราจะนวมเนี่ยบางทีโดนน็อกได้นะครับต้องคอยดูนะครับ ถ้าจะเลือกนวม ให้ได้แรงดีๆนะครับก๋อยก็หาไก่ก๋อยด้วยกันนะครับหรือไก่ไทยด้วยกันนะครับนวมมันจะได้แข็งแรงมากแต่เวลาซ้อมซ้อมกับพม่าหาพม่าซ้อมนะครับเห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ พม่าเป็นพม่าหัวล่างนะครับลีลานะครับ นวม กับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็หลุดไปหลุดมานะครับผมมันมันจิกไม่ได้นะครับ นี่คือการนวมนะครับตัวเขียวโดนโดนเตะตลอดเลยนะครับผม เข้าหลุดไปหลุดมาเลยนะครับ เพราะว่ามันกัดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ต้องดูนะครับว่ามันจะได้แรงมันจะได้เจ็บนะครับแต่ว่าถ้าซ้อมนะครับ ถ้าปล่อยปากซ้อมเนี่ยสำหรับผมนะครับไก่พม่าลีลาแบบนี้หัวล่างๆแบบนี้เนี่ยผมชอบมากเลยครับผม ถ้ามาหัวล่างๆอย่างนี้นะครับ ผมหาแบบนี้มานานมากครับ <laughs> ถ้าเราไปเจอพม่าลีลาหัวต่ำๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เป็นเชิงที่ชอบมากเลยนะครับแบบนี้นะครับรับรองหลังพังแน่ๆครับ แต่มันหายากนะครับที่ ไก่พม่าหัวล่างจะมาตีก๋อยแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังกับมือใหม่นะครับว่าเวลาลงนวมต้องเลือกเชิงด้วยนะครับ บางทีคิดว่าได้แรงนะครับแต่โดนนะครับแต่โดนก็มีนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยปากให้ดูไปปลายยกนะครับนี่คือการ นวมครั้งแรกของเจ้าตัวเขียวนี่นะครับผม นวมครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผม